สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใดรอสบายดีทุกท่าน เอฟ ซี ก็ติดตั้งเสร็จสองข้างไอ้ที่นะ ลูกกรงออกแบบนะครับโดยใช้ไม้เศษที่เหลือจากการทำบ้านนะครับผมก็มาดัดแปลงใส่ ง่ายๆนะครับไม่ต้องติดเสียตังค์นะครับทำเองครับงานช่างทำเองนะ เอฟ ซี ก็ติดตั้งเสร็จแล้วครับเหลือแต่ขัดนะครับขัดแล้วก็เอาสีลงนะครับคราวนี้นะครับแล้วก็ เหลือราวที่วิ่งลงมาด้านล่างเลยตรงมาลงมาตรงที่พักรองเท้านะครับผม อ่าเดี๋ยววันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะ เอฟ ซี นะ งานออกแบบติดตั้งลูกกรงนะครับง่ายๆนะครับ แต่ใช้วัสดุที่มีเรืออยู่ครับไม้ที่มีเรืออยู่นะครับ ดัดแปลงนะครับผมงานช่างไม้นะครับผม เอฟ ซี ดูแข็งแรง เอฟ ซี ตัวแข็งแรงแข็งแรงแข็งแรงพอสมควรนะครับผม พอเรายังไม่ได้ยึดลงมาข้างล่างนะครับผม เอฟ ซี ถ้ามีราวลงมาข้างล่างก็จะเพิ่มความแข็งแรงอีกนะครับผม แล้วก็ผมยังไม่ได้เสริมตะปูตรงฐานเสานะครับผมจะยึดตะปูขึ้นมาอีกนะครับผม อ่าเพื่อเพิ่มความแข็งแรงเราก็ต้องหา วิธีครับมีวิธีครับผมมีวิธีอยู่ที่จะทำให้ เสาไม่โยกนะครับต้องหาวิธีครับถ้า ตีตะปูแล้วยังโยกอยู่ก็ ดามไม้ข้างล่างครับเอาดามไม้ ตรงไอ้ตรงครับตัวตรงข้างล่างดาม ดามสองข้างแล้วยึดตะปูเพิ่มอีกนะครับผม ก็หมดปัญหาเรื่องเสาโยกแข็งแรงขึ้นนะครับผม เอฟ ซี นี่ครับผม อืม เดี๋ยว ท่านน่าจะมาขัดแล้วก็ลงสีหาเครื่องขัดขัดแล้วก็ สี สัตว์มาทานะครับน่าจะสวย พอสมควร เอฟ ซี นะ อืม ก็ค่อยเป็นค่อยไปค่อยเป็นค่อยไปนะครับผม มีเวลาว่างก็มาทำนะครับ เดี๋ยวจะต้องออกไป ข้างนอกนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับโอ้เจียวเลยครับ มีหลายอย่างที่ต้องทำบ้านนี้ครับก็ซ่อมแซมดัดแปลงไปเรื่อยๆนะครับ เอฟ ซี ไม่รีบไม่ร้อนเลยนะครับผมว่างๆก็มาทำเล่นนะครับผม นี่ เดี๋ยว ไม่แน่ผมอาจจะเปลี่ยนทรงบ้านนะทรงมัน นี่เป็นบ้านที่คุณตา คุณพ่อสร้างมาตั้งแต่ นานนานละนานละเกือบจะสิบยี่สิบปีแล้วครับผม อ่า แต่ก่อนว่าสร้างให้หลานแต่ก่อนให้หลานนอนตรงตรงนี้นะครับผมดีผมมาจากการการทำงานผมก็จองเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยซ่อมแซม ต่อเติมดัดแปลงไปเรื่อยๆนะครับผม ทำคลิปให้ เอฟ ซี ได้ชมเรื่อยๆครับว่า จะทำอะไรบ้างนะครับผม อ่าเสร็จจากนี้ไปเสร็จจากนี้แล้วก็ทำราวลงมาข้างล่างแล้วก็น่าจะ กันกันประตูนะการทำประตูตัวนี้ครับ อ่าเป็นต่อจากบันไดแล้วก็ราวบันไดนะครับผม แล้วก็ลูกกรงก็น่าจะเป็น ติดตั้งประตู เอฟ ซี คราวนี้นะครับประตูแล้วก็ปิด ช่องที่อยู่ด้านบนประตูนะครับผม บ้านนี้มีหลายอย่างครับหลายอย่างต้องทำนะครับผม เราพอมี งานฝีมืองานช่างหน่อยก็ ดัดแปลงทำเอานะครับผม เอฟ ซี นะ อาจจะไม่สวยไม่ perfect เท่าไหร่แต่ก็ ดูมันไม่น่าเกลียดถือว่าโอเคนะครับผม ไม่ต้องจ้างช่างนะครับ เอฟ ซี โอเคคลิปนี้ก็มาอัปเดตงาน อ่าบ้านที่เพิ่มเติมไอตัวลูกกรงราวกระตก อ่าตรงบันไดนะครับแล้วก็มีราวจับขึ้นด้วยนะครับผมเผื่อคุณยายขึ้นไป ทำความสะอาด เอฟ ซี นะก็จะได้มีราวอะไรจับด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณการรับชมขอบคุณขอบคุณการติดตามนะฟังไม่รู้เรื่องก็ ชมภาพเอาแล้วกัน เอฟ ซี นะ ก็ขอโทษขออภัยครับลิ้นมันพันกันพันแล้วกัน เอฟ ซี นะรอสวัสดีครับ